ปากดีก่อนแข่งบริการ นิโกวิลเลียมให้สัมภาษณ์ก่อนเจอแมนยูเลกสอง หลังจากที่ปากดีในนัดแรกที่บอกว่าบ้านบิลเบาคือนรกที่แมนยูจะต้องเจอ เป็นไงล่ะ โดนแมนยูตบไป สามศูนย์ อืม ไม่รู้เหรอว่าโลโก้ของแมนยูอ่ะมันคือปีศาจ แล้วปีศาจจะกวนนรกได้อย่างไร ทั้งนี้นิโกวิลเลียมให้สัมภาษณ์ว่าเขาจะเล่นให้เหมือนรามินยาเมา แล้วจะไปตบแมนยูในบ้านแมนยูโอ้โห มึงคิดว่าแมนยูเขาไม่มีตีนหรือไงวะเฮ้ยขนาดบ้านมึงมึงยังตบเขาไม่ได้เลยมึงจะมาตบบ้านแมนยูนี่นะเฮ้ยเกินไปเป้า ก่อนที่จะตบแมนยูมึงลองถามแฮร์รี่รามินนินโยกูยังฮะ แล้วมึงลองถามเทพโอมาม่าเดเกเอ็ดวินวันเดอร์ซาปีเตอร์ชไมเคิลของกูยัง โอเคนะ สุดยอดปาราติมไปเลยวะบิลเบากูเนี่ย